สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปส่องคนรักเก่าของธาตุดินนะคะ ดินได้แก่ราศีกันย์ ราศีพฤษภ ราศีมังกรนะคะหมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรา นะคะ ส่วนวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนี้นะคะเพื่อนๆมินอยากบอกว่าคนที่ส่องก็คือคนที่ก็คลิปก็บอกอยู่ว่าส่องคนรักเก่านะจบกันไปแล้วเลิกกันไปแล้วนะมาส่องดูว่าเขา เป็นยังไงชีวิตไปแล้วได้ดีไหมหรือตอนนี้ทำอะไรอยู่หรือแม้กระทั่งคนที่ เดี๋ยวรักๆเลิกๆเดี๋ยวหายไปเดี๋ยวห่างเดี๋ยวกลับมานะคะวนๆเวียนๆก็ส่องได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าส่องอย่างมีวิจารณญาณในการส่องถูกไหมคะเพราะว่าเป็นพลังงานโดยรวมคงไม่ตรงกับทุกคนนะคะเพื่อนๆนะคะและไพ่นี้อ่านสลับกันได้ด้วยนะคะมาฟังกันเนาะนะคะเป็นปักหลังนะคะของกรกฎานี้แหละ ไพ่ใบแรกของคุณเพื่อนๆ Wheel of Fortune เลยนะคะ ธาตุดินค่ะ ไพ่วิวไพ่ กรรมจักรไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาไพ่แห่งดาวพฤหัส สัจธรรมมันหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วค่ะเพื่อนๆไม่มีอะไรที่แน่นอนในชีวิตเราถ้าอะไรที่มันแย่ๆมามันต้องปรับเปลี่ยนไปในทางดีนะมันโยกกันกับ Temperance หมดเลยเห็นไหมคะคือ อันนี้เขาเรียกว่านะคะ ดวงชะตานี้มินว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยนที่ดีขึ้นถ้าคุณเหนื่อยอะไรมาเพื่อนๆทีนี้แล้วมันถึงคราวที่เรารู้สึกว่าสบายใจนะคะถึงคราวที่อาจจะต้องดีขึ้นในดวงบางท่านนะคะความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาชาวธาตุดินคาดหวังนะคะเพื่อนๆ คาดหวังที่จะชัดเจนนะไม่อยากได้ในความรักที่ไม่ชัดเจนอะไรสามเศร้าหรือเขาคุยกับใครเยอะนะคะรู้สึกว่าเรากดดันเครียดนะคะความรักบางคนเครียดนะกดดันกันรู้สึกอึดอัดในความสัมพันธ์ มินบอกก่อนนะความรักไม่ใช่การทนอยู่ทนคบหรืออยู่ทน นะแต่ไม่ได้แปลว่าเราต้องไม่พยายามไม่ใช่นะคะเพื่อนๆความรักเราต้องปรับต้องจูนเข้าหากันมันต้องพยายามนะคะเพื่อนๆแต่ว่าไม่ใช่พยายามอยู่ฝ่ายเดียวถูกไหมคะไม่ใช่อดทนอยู่ฝ่ายเดียวหรือ นะคะ คุยกันเนี่ยมันมีแต่เรื่องเหนื่อยใจเรื่องอึดอัดเรื่องกดดันนะคะในการคุยเราก็ไม่โอเคถูกไหมคะมีบางคนเริ่มรู้สึกว่าความรักนี้ต้องการควบคุมหรือเปล่าในความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะควบคุม เช่นนะคะไม่อยากให้ทำอะไรไม่อยากให้นอกกรอบเกินไปหรืออะไรก็ตามที่เป็นสภาวะที่ควบคุมนะคะเพื่อนๆหรือคุณไปกับความรักนะคะก็ตรงนี้นะในความรักความสัมพันธ์นะคะ บางคนไปเจอความรักสามเศร้าหรือคุณไปแทรกเขาหรือเขามาแทรกเราก็ได้หรือคนที่เราคบเราคุยหรือตัวเราก็ได้นะคะธาตุดินมีคนคุยเยอะ ไม่มีใครนะคะที่จะทนได้นะคะหมายถึงกลับกันเป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะเพื่อนๆคุณไปกลับกันเอาเองนะ <laughs> เก้าดาบคุณเครียดคุณนึกถึงบางสิ่งบางอย่างเช่นนะตรงนี้นอน นอนไม่หลับหรือธาตุดินช่วงนี้นอนไม่หลับนะคะระวังนะเครียดมากคิดเยอะนะคะสภาวะตรงนี้บางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในชีวิตเราเริ่มต้นใหม่ย้ายงานที่อยู่อาศัยเป็นสภาวะที่เราเครียดและกดดันนะเพื่อนๆตรงนี้คิดเยอะนะคะความรักหรือ judgment นะคะมันหมายถึงว่าบางท่านอยากจะหลุดนะอยากจะหลุดพ้นบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้ดั่งใจมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังเราทุกข์ใจเราเครียดอะนะคะหรือบางท่านอาจจะอธิษฐานขอพรถ้าใช่ นะคะคือแล้วแต่โชคชะตานะคะเนาะความรักเราไปกะเกณฑ์ไม่ได้ใช่ก็คือใช่ถูกไหมคะเพื่อนๆไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะคะถ้าเรากะเกณฑ์มากเราก็ทุกข์นะคะตรงนี้เนาะนะคะคิดว่าถ้าใช่ก็คือใช่ถ้าไม่ใช่ก็ปล่อยไปมีธาตุดินหลายท่านอาจจะกำลังคิดอย่างนี้อยู่ขอให้โชคชะตานำพาคนที่ใช่มาหาเรา มินพูดก่อนนะคะเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะทำคลิปคนโสดแต่ว่าพูดเกริ่นไปนิดนึงคนโสดนะคะคุณก็ไม่ได้อยากโสดก็ได้นะเช่นไม่ตั้งใจโสดเพิ่งจบกับใครมานะคะ หรือโสดมานาน <laughs> โสดมานานนะโอเคหนึ่งถ้วยเพื่อนๆมีเกณฑ์ที่คุณจะพบรักที่อาจจะเป็นเพราะพรหมลิขิตเพราะโชคชะตานำพาใครสักคนนะคะเพื่อนๆมาให้คุณบางท่านอาจจะมีคนแอบชอบแอบรักเรานะรู้สึกดีกับเราหรือมีคนจะมาง้อเราก็ได้ในอนาคตหรือคุณต้องการให้ใครกลับมาง้อนะคะในความสัมพันธ์ถ้าคนโสดมีโอกาสคุณ จะได้พบรักใหม่ Emperor เพื่อนๆ Empress ไพ่คู่แต่บอกก่อนนะมินไม่ได้บอกว่าเนื้อคู่นะแต่ประการแรกนะคะคือเราเจอใครเราคบใครแล้วเราวางเขาไม่ได้ไม่ว่าคุณจะมีใครที่ผ่านมาคุยหลายคนหรือ แรกๆคุณโสดนะเพื่อนๆมีเสน่ห์คุณอาจจะคุยกับใครหลายคนแต่หนึ่งในนั้นคุณจะเลือกได้ นะคะคุณไม่ได้เลือกเขาคนเดียวนะเราก็รู้สึกว่าเราเลือกกันและกันนะเพื่อนๆนะคะสองถ้วยอย่างนี้ขึ้นมาคุณจะรู้สึกผูกพันกับเขาเป็นพิเศษชะตาต้องใจคุยกันแล้ววางไม่ได้คุยแล้วอยากคุยอีกนะหรือตอนนี้คุณกำลังนึกถึงใครที่คุณนึกถึงเขาจิตที่ผูกพันอยู่ตลอดนะคะเพื่อนๆตรงนี้ แต่ว่ามินบอกนิดนึงว่าคนโสดคุณก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะโดดลงไปเลยนะ เพราะว่าไพ่ใบที่10ใบสุดท้ายของคุณนะมันเป็น The Fool นะคะ The Fool คือคุณต้องการอิสระนะคะยังไม่ได้อยาก commitment ไม่ได้เร่งรีบแล้วกันนะคะตรงนี้ อยากมีคนคุยนะแต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในความสัมพันธ์ใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ปล่อยไปเพราะว่าเราอาจจะเคยเจ็บเคยคาดหวังและมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังณตอนนี้มันเหมือนสบายๆมากกว่า นะคะธาตุดินอยากได้ความรักที่มั่นใจอยากได้ความรักที่เข้าใจ คบกันได้ระยะยาวถูกไหมคะเพื่อนๆใครก็เป็นนะคะตรงนี้ มาดูนางฟ้านิดนึงนะคะนางฟ้าอยากจะบอกอะไรคุณบ้างNew Love ขึ้นมาเพื่อนๆ Children คุณอาจจะมีความรักอายุน้อยนะคะอายุที่แตกต่างกันก็ได้คนที่จะเข้ามานะคะ นะคะเพื่อนๆ Playfulness นะคะ ตรงนี้เนาะนะคะ ไม่ต้องเคร่งเครียดมากไปอย่างที่คุณเป็นนั่นแหละค่ะ แบบสบายๆ น่ารักน่ารักอยากแสดงความรู้สึกดีๆนะคะ น่ารักกุ๊กกิ๊กกับแฟนเราหรือคนที่ คือไม่ต้องเคร่งเครียดนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะ คุณอาจจะมีใครเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกมีความสุขใจก็ได้นะ เขาเป็นอายุน้อยกว่าหรือถ้าอายุเท่าคุณหรืออายุเยอะกว่า ก็แปลว่าเขาอาจจะนิสัยที่น่ารักใสๆเหมือนเด็กๆทำให้เรารู้สึกมีความสุขใจในช่วงเวลาที่เราเครียด นะคะ มาเพื่อให้เรามีความสุขมีความสบายใจก็ได้ ตรงนี้ขึ้นมานะคะ ตกตำแหน่งความคิดนะคะ เพื่อนๆธาตุดิน คนที่คุณ จบไปหรือคนที่คุณห่างๆกันไปนะคะ เพื่อนๆเขาคิดอันนี้นะคะ เดี๋ยวมินอ่านให้ Emperor นะ เพื่อนๆเขาบอกว่าคุณก็มีอีโก้นะ คุณมีทิฐิหรือคุณชอบควบคุมหรือเปล่านะ เพื่อนๆตรงนี้ความรู้สึกมันอึดอัดกดดันนะคะ แต่ว่าถามว่าเขาคิดว่าคุณมั่นคงไหมมั่นคงนะ คุณอาจจะหน้าที่การงานดีนะคะ ตรงนี้แต่ว่ามีบางอย่างที่แฝงก็คือความอึดอัด ความกดดันเวลาคบกันแล้วเครียดหรือเปล่านะคะตีกรอบให้ผู้อื่น หรือเปล่านะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนาะถือเป็นสภาวะที่อ่านสลับกันได้ด้วย มาฟังนิดนึงค่ะเพื่อนๆที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะคะ8ถ้วยนะคะ บางท่านคุยกับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ชาวเมษลัคนาเมษต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล ต่างอายุต่างศาสนากับเราหรือคน ประเทศเดียวกับเราเนี่ยแหละค่ะทำงานนะคะในองค์กรต่างประเทศก็ได้ หรือเป็นคนหน้าที่การงานโตก็ได้นะคะ สิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะคะ ธาตุลมตุลกุมเมถุนธนูลัคนาธนู ควีนถือดาบธาตุลมนะขึ้นมาตุลกุมเมถุนโอเค ที่ผ่านมานะธาตุดิน ความรักความสัมพันธ์มันรู้สึกอึดอัดหรือเปล่ารู้สึกกดดัน เรารู้สึกว่าเราอาจจะกดดันกันเรื่องคำพูดหรือเปล่าหรือคบกันแล้ว เรารู้สึกว่านะคะเห็นไหมไพ่ถือดาบอะมันรู้สึกว่าความรักมันไม่ได้มีความสุขมากมายนะคะ เพื่อนๆตรงนี้มันไม่สบายๆอะนะคะ สามถ้วยสามดาบ ความบางทีคำพูดคำจาเราทิ่มแทงใจกันก็ได้หรือเปล่า หรือมันเป็นวิบากกรรม หรือเรื่องสามเศร้าไหมนะเพื่อนๆพอตกปัญหามันก็อยู่ตรงนี้ ความรักไม่ได้ชัดเจน หรือเราไปแทรกเขาหรือใครมาแทรกเรา หรือคนคนนั้นเขามีสภาวะที่มีตัวเลือกเยอะก็ได้นะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ ความรักทำให้รู้สึกว่า นะคะเจ็บปวดและเสียใจ ตอนนี้กำลังเยียวยานะสองเหรียญเป็นความสัมพันธ์ที่ มันเอาแน่เอานอนไม่ได้เพื่อนๆเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาไปไปกลับกลับนะคะ ตรงนี้เป็นสภาวะที่ไม่มั่นคง หรือเรารู้สึกว่าเขามีตัวเลือกทางเลือกหรือเขากำลังนะคะ ถือสองช้อยอยู่ในมือก็ได้นะคะ แล้วมันไม่เคลียร์เพื่อนๆมันเหมือนคลื่นใต้น้ำเห็นไหมเดี๋ยวก็มาอีกนะคะแปดดาบมันรู้สึกกดดันอึดอัด หรือบางคนเอาใครออกจากหัวไม่ได้หรือเปล่าเพื่อนๆตรงนี้นะคะ สี่ถ้วยเพื่อนๆความรู้สึกที่เรารู้สึกว่า แต่ถามว่ามีเสน่ห์ไหมมินบอกเลยธาตุดินมีเสน่ห์นะคนเข้ามาก็เยอะแต่มันอาจจะยังไม่ตรงสเปคยังไม่ถูกใจยังไม่ใช่แต่คนที่เราอยากให้มาหรือคนที่เรารอเขาก็ไม่มาหรือเรามีสภาที่รักใครมากกว่าเขารักเรานะคะเพื่อนๆดูแลทุ่มเทดีแต่เขาไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยถูกใจไม่ค่อยใส่ใจเราเท่าที่เราใส่ใจเขา นะคะตรงนี้เนาะ นะคะ เจ็ดไม้เท้านะคะเป็นปัญหาที่บางคนทัศนคติไม่ตรงกันบางคนโดนบล็อกไปหรือเปล่าปิดกั้นมีกำแพงคุณบล็อกเขาหรือเขาบล็อกเราหรือไม่คุยนี่แหละค่ะเพื่อนๆนะคะ The Death ชาวพิจิกลัคนาพิจิกคุณกำลังคิดว่ามันจบไปหรือเปล่าเนี่ยนะคะที่มันห่างกันไปนะคะตรงนี้นะหรือเป็นสภาวะที่จบจริงๆนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ คะ Temperance นะคะเพื่อนๆตรงนี้ขึ้นมาคุณอาจจะคิดว่าคุณดูแลดีเอาใจใส่ดีมากมายเลยเนาะคุณคิดว่าเขาคือคนที่ใช่นะคะเพื่อนๆ นะคะเจ็ดถ้วยนะคะเป็นสภาวะที่บางท่านมีทางเลือกตัวเลือกเยอะมีเสน่ห์นะคะตรงนี้นะ ความสัมพันธ์มันก็เลยรู้สึกไม่คือเราอยากเป็นที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆคบใครแล้วนะเนาะแต่มันไม่ชัดเจนนะคะโอเค มาส่องดูกันเพื่อนๆคนสองคนรักเก่าของคุณตอนนี้เขาเป็นยังไงนะคะหรือคนที่ นะรักๆเลิกๆจบไปเงียบไปก็ส่องได้เช่นกันนะคะมาดูกันนะ มาส่องกันว่าเป็นยังไง จัตติกนะคะชาวตุลลัคนาตุลนะคะ ควีนถือถ้วยหนึ่งดาบนะคะเพื่อนๆ ไนท์ถือถ้วยมันเหมือนตรงของคุณเลยนะคะ มีใครที่ซุ่มเงียบมีคนที่กำลังตัดสินใจจะมาง้อคุณไหมบางคน อันนี้เป็นพลังงานเขานะเพื่อนๆอาจจะวนเวียนอยู่กับคุณก็ได้หรือเกี่ยวกับคนอื่นก็ได้ The Sun นะคะหนึ่งถ้วย หนึ่งเหรียญ Magician นะคะ Judgment คนรักเก่าของบางท่านธาตุดินนะคะตรงนี้นะ ธาตุดินนะคะคนรักเก่าของคุณนะคะบางคนเข้าไปพบรักใหม่หรือเปล่าคะเพื่อนๆหนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญนะคะหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยพวกนี้คือ นะคะจัตติกนะคะบางคนเขาอาจจะไปมีคนใหม่แล้วชีวิตเขา คิดว่าเขากำลังมีความสุขกำลังไปได้ดีนะคะตรงนี้นะคะขึ้นมา คือไปอีกระดับขั้นหนึ่งนะคะของการรู้สึกว่าคบกันแล้วมีสถานะด้วยนะคะเพื่อนๆจัตติก The Sun พวกนี้หนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยนะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมานะ บางท่านนะคะแต่สำหรับบางท่านนะคะ มันเหมือนเขายังวนเวียนกับสิ่งเก่าๆอาจจะเป็นคุณก็ได้นะบางเหมือนคนบางคนไปได้ดีหรือไปคิดว่าตัวเองมีชีวิตที่มีได้ดีแล้วมีความสุขนะคะมันก็ยังวนเวียนหรือกับสิ่งเก่าๆอาจจะเป็นคุณก็ได้นะเพื่อนๆหรือเขากลับไปคบกับคนเก่าก็ได้อย่างนี้นะ คะดูชัดเจนขึ้นนะคะเมจิเชียนหนึ่งดาบคือมันเหมือนความจริงความชัดเจนอะไรบางอย่างที่เขาตั้ง หน้าตั้งตาหรือชัดเจนกับตัวเองแล้วนะบางคนอาจจะ รักเราด้วยหัวใจแต่ไปคบคนอื่นเพราะเหตุผลก็ได้นะเพื่อนๆทางหน้าตาทางสังคมเพราะมีชื่อเสียงเพราะมีเงินมีทองมีอะไรบางอย่างก็ได้นะ ใจอยู่ที่เรานะคะแต่ว่า นะคะแต่บางสิ่งบางอย่างอาจจะอยู่ที่คนอื่นนะคะตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวมาดูกันทั้งหมดนี้ใช่ของคุณไหมนะคะเพื่อนๆมาดูกันนะคะสองคนรักเก่าธาตุดินเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ หรือบางคนกำลังซุ่มเงียบนะคะรอที่จะกลับมาง้อคุณนะคะเพื่อนๆนะ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะที่คิดว่าคุณคือความสุขความสดใสของเขา ห้าถ้วยเพื่อนๆมันเหมือนเขาเสียดายอะไรอาวรณ์คุณตัดคุณไม่ขาดบางคนยังวนเวียนกับสิ่งเก่าๆนะเพื่อนๆธาตุดิน นะคะทั้งที่เขาอาจจะไปได้ดีไปมีความสุขหรืออะไรบางอย่าง อยู่เพราะสังคมหน้าตาบางคนเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ใจ คือเราคบแล้วมีความสุขนะเพื่อนๆแต่อย่างนั้นนะแต่เราคงไม่อยากอยู่แบบนี้หรอกนะคะ นะคะห้าถ้วย หนึ่งถ้วยเพื่อนๆเด็กถือไม้เท้าบางท่านมีคนอายุน้อยเข้ามานะจะติก แปดไม้เท้ามีคนอยากคุยคุณนะคะเด็กถือเหรียญอายุน้อยๆเพื่อนๆธาตุดิน นะคะ Emperor Strength The World The Chariot ไพ่ใต้สำหรับเป็น Judgment นะคะบางคนเพิ่งรู้ใจตัวเองว่า สมมุตินะคะมีคนที่คุยเยอะแยะนะคะมากมายนะคะหนึ่งในนั้นนะคะเริ่มเฟดตัวออกนะคะเวลาที่ห่างคุณไปเขานึกถึงคุณจิตที่ผูกพันเพื่อนๆไพ่มันตรงของคุณหมดเลยจิตที่ผูกพันที่นึกถึงกันและกันมันเหมือนเขาอะไรอาวรณ์คุณตัดคุณไม่ขาดไพ่มันอ่านโยกการโคชชิ่งนะคะเพื่อนๆนะไม่ใช่อ่านใบเดียว นะคะแล้วมาดูนะคะ Emperor นะคะไพ่ตรงกับของคุณหมดเลยนะคะแต่มีสภาวะบางสิ่งบางอย่างที่คบแล้วอึดอัดกดดันนะตรงนี้เนาะนะคะ เขาอยากคบคุณแต่แบบ ความเข้าใจ The World คือความเข้าใจแบบ complete แบบสบายๆนะเพื่อนๆนะคะไม่ต้องกดดันอึดอัดกันมากมายเขาอยากกลับเข้ามานะกลับมาเพื่อตัดสินใจเลือกคุณอีกครั้งหนึ่งเพราะคุณคือคนที่ใช่มั่นคงหมายถึงหน้าที่การเงินการงานก็ได้แต่แบบบางอย่างที่คนเรามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียถูกไหมคะบางครั้งข้อเสียเราอาจจะดีแบบนึงข้อเสียเราอาจจะเล็กๆน้อยๆแต่มันขึ้นอยู่กับพวกคุณจะปรับนะคะจะจูนเข้าหากันได้ไหมนะเพื่อนๆเขาอยากกลับเข้ามาโดยเฉพาะคนอายุน้อยบางคนมีคนไกลด้วยนะคะ อันนี้คนไกลกรกฎลัคนากรกฎนะนอกนั้นอ่านธาตุให้หมดแล้วนะเพื่อนๆตุลลัคนาตุลด้วย นะคะพวกไพ่พวกนี้ขึ้นมา แต่บางท่านนะคะมินบอกก่อนเนาะ มันเหมือนบางคนนะคะเขายังตัดคุณไม่ขาดทั้งที่เขาไปมีคนใหม่แล้วด้วยนะคะตรงนี้จิตเขาผูกพันกับคุณนะคะบางคนอธิษฐานขอพรบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ไหมคะตรงนี้นะพวกคุณอาจจะเคยอธิษฐานกันมานะคะเพื่อนๆแต่สร้าง บุญน้อยนะคะตรงนี้ก็เลยได้มาเจอกันแต่พลัดพรากจากกันก็ได้สำหรับบางคนนะคะตรงนี้เขาอยากวนกลับมายังอยากคุยอยากทักคุณอยู่ เพราะว่ามันเหมือนไม่มีคุณแล้วมันขาดเพราะ Emperor ก็ต้องรอวันที่เจอ Empress ถูกไหมคะตรงนี้นะคะเพื่อนๆมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ว่าจะเป็นยังไงนะคะของธาตุดิน กันย์พฤษภมังกรเพื่อนๆนะคะสองคนรักเก่า The Magician นะคะไพ่นี้เป็นไพ่ของการที่เรามีเซนส์มีลางสังหรณ์หรือการอยากแก้ไขปัญหาบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะเพื่อนๆควีนถือดาบนะคะ10ไม้เท้าอะไรที่เป็นปัญหากดดันอึดอัดเริ่มปล่อยเริ่มวางกันแล้วนะคะไม่ได้แบกไปแล้วเนาะนะคะ แบกทำไมหนักนะ <laughs> วางบ้างเพื่อนๆนะคะ1ถ้วย The Star ชาวกุมลัคนากุม5ถ้วยนะคะ Hierophant ชาวพฤษภลัคนาพฤษภ King ถือถ้วยนะคะ Strength สิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ Queen ถือไม้เท้า2ถ้วยเพื่อนๆ1เหรียญ The Sun นะคะ The Fool <coughs> ไพ่ใต้สำรับก็เป็น The Fool อยู่ดีนะคะ โอเคธาตุดินนะคะ บางคนที่มีปัญหาเพื่อนๆนะคะมินไม่ได้พูดถึงถ้าท่านใดที่เขาไปมีคนอื่นแล้วสมมตินะคะไปเริ่มต้นกับคนใหม่เพราะไพ่มันขึ้น นะคะไม่ว่าเขาจะวนเวียนกับเรามินเห็นว่ามีคนเก่าของคุณวนเวียนทั้งที่เขาไปมีคนใหม่นะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ เราคงไม่อยากอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆเพราะว่า นะความรักที่เป็นสามเศร้าเราไปแทรกใครหรือใครมาแทรกเรามันก็ผิดอยู่ดีคุณอยากได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อยากจะตัดออกไปอยากจะหลุดจากตรงนี้นะคะเพื่อนๆตรงนี้เนาะ นะคะคุณอาจจะได้พบความรักครั้งใหม่หรือคนโสดมีโอกาสเข้ามานะเพื่อนๆมีโอกาสคนใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่ถ้าสำหรับคนที่มีปัญหากันที่ง้องแง้งที่ไปไปกลับนะคะแล้วมีปัญหาเรื่องคำพูดคำจาเรื่องกดดันกันมีโอกาสที่จะกลับเข้ามาง้อมาคืนดีกันอยู่นะคะเพื่อนๆแต่ การคืนดีกันพวกคุณต้องปรับต้องจูนหมายถึงนะคะไม่ได้แปลว่าคนที่เขาไปเจอคนใหม่แล้วนานแล้วเป็นปี2ปี3ปีอันนี้นะคะ คุณต้องเงยหน้าแล้วค่ะเพื่อนๆเนาะเงยหน้าขึ้นมามองสถานการณ์นะคะ เราต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะตรงนี้เนาะแต่สำหรับคนที่เพิ่งมีปัญหานะคะขัดแย้งกันเพิ่งทะเลาะก็ได้หรือคุยแล้วมันไม่ชัดเจนมีโอกาสที่จะหมุนเวียนกลับมาคุย กันใหม่แต่มันขึ้นอยู่กับคุณนะว่าคุณจะรับไว้ไหมนะเพราะคุณอยากได้ความจริงอยากได้ความชัดเจน นะคะเราเป็นตัวเลือกของใครเราคงไม่ชอบถูกไหมคะแต่มีโอกาสที่เขาจะรู้สึกว่าคุณนะคะ อาจจะมีคนคุยหลายคนแต่หนึ่งในนั้นนะคะเขาลืมเราไม่ได้คุณคือคนที่ใช่ละค่ะอาจจะกลับมาเพื่อมาปรับมาจูนมาคุยกันใหม่แต่หมอไม่ได้บอกว่าเป็นเนื้อคู่หรืออะไรประการใดนะคะไพ่เนื้อคู่นะเราต้องดูระยะยาวผู้คุณนะคะต้องรักและซื่อสัตย์จริงใจต่อกันแล้วต้องสร้างบุญร่วมกันด้วยพ่อไพ่นะคะใบ ตนุนะคะ Major นะคะ Main Energy น่ารักคุณเป็น Wheel Wheel ก็คือคนเราจบจากกันเพราะโชคชะตาเพราะพรหมลิขิตมาเจอกันก็เพราะโชคชะตาแต่ถ้าคนเรามันไม่ใช่เหตุบังเอิญที่เจอกันเราอาจจะเคยสร้างกุศลกันมานะคะถูกไหม นะคะความดีกันมาแต่ว่าปัจจุบันเราต้องสร้างกันต่อเพื่อนๆนะคะสร้างวาสนากันใหม่เพิ่มเติมถูกไหมคะถึงจะได้คบกันยาวนาน นะคะอันนี้เป็นการเสริมดวงแต่พฤติกรรมและการกระทำเราต้องซื่อสัตย์จริงใจต่อกันถูกไหมคะ เกื้อกูลกันเมตตาต่อกันคุณอาจจะได้กลับมาปรับมาจูนกันใหม่สำหรับบางคนที่ห่างออกไปนะคะตะกี้นะหมายถึงไม่นาน แต่กรณีบางท่านคุณนะมีคนใหม่เข้ามานะหรือคนโสดมีคนใหม่เข้ามานะคะ แต่ว่าตัวเราเป็นคนที่มีมาตรฐานสูงแล้ว The Fool เหมือนเรารักอิสระนะชอบอยู่กับตัวเองนะมีความสุขกับเงินกับงานมากกว่าแต่ใครเข้ามาคุณก็คุยแต่คุณไม่รีบไม่ร้อนนะจ๊ะเพื่อนๆคุณจะได้เจอความรักขั้นใหม่อาจจะเป็นคนที่มี passion คล้ายๆคุณทำงานเก่งมีความสามารถมองอะไรเป็นในทิศทางเดียวกันมินพูดถึงเรื่องเงินเรื่องงานนะคะเช่นคุณคุยกันแล้วเขาก็ไม่ได้ว่างมากมายคุณก็เช่นกันคุณเลยรู้สึกว่าอ๋อเราถูกโฉลกนะ ต้องถูกโฉลกสิคะเพื่อนๆนะคะถ้าคุณทำแต่งานเขาว่างอย่างเงี้ยมันจะถูกโฉลกได้ยังไงเขาก็รอคุยกับคุณสิคะ นะคะมันก็จะไปกันลำบากถูกไหมคะอีกคนว่างอีกคนนึงไม่ได้ทำอะไร แต่ถ้าพวกคุณนะคะเช่นเรียนก็เก่งเหมือนกันงานก็เก่งพอว่างเราก็คุยกันเราก็จะเหมือนเราแล้วมันก็จะถูกโฉลกคบกันได้ดีเราก็รอกันได้ว่าเขาว่า ทำงานเราก็ทำดีกว่าถูกไหมคะเราก็ไม่ได้ว่างเราฟิกไปเรื่องเงินเรื่องงาน ลองลงมาคือเราเจอกันเราว่างในวันที่เราว่างจากในสิ่งที่เราทำงานคุณทำงานเยอะนะไม่รู้จะพูดยังไงนะคะคนคนนี้จะเข้าใจเราแล้วกันเข้าใจในแบบวิธีที่คุณเป็นเขาก็เป็นเหมือนเราก็คือเราถูกโฉลกกันในด้านนี้นะคะ คบกันแล้วมีแต่ความสุขนะเพื่อนๆอาจจะเป็นคนอายุน้อยหรือเขาหน้าเด็กกว่าเรา หรืออายุเท่าเราก็คือหน้าเด็กเขานำมาซึ่งสิ่งดีๆคือเราดีอยู่แล้วล่ะแต่เขาทำให้เราเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นคบกับใครแล้วเรามีความสุขขึ้นฐานะการเงินการงานแล้วมันมีความคิดไอเดียทำตรงนี้สิ มีข้อมูลอะไรทางการเงินการตลาดหรือช่วยกันสร้างอนาคตนะเพื่อนๆนะคะแบบนี้นะคะมินก็จะหมายความอย่างนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเขา support เราได้ไม่ว่าทางความคิดไม่ว่าจะทางการเงินการทองตรงนี้นะคะเราจะเข้ากันได้ดีแต่มันเป็นไพ่หงายการ์ดก็คือคุณไม่ได้รีบร้อนนะคะใช่เรียนรู้กันไปนะคะตรงนี้โอเค แล้วก็ move on นะคะเพื่อนๆ ถ้าใครไม่กลับมาแล้วนะคะ ตรงนี้การเรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง มินว่าคนเราศีลเสมอกันถึงได้เจอกัน ถ้าศีลไม่เสมอกันคบกันไม่ได้ยาวนานหรอกค่ะเพื่อนๆ เนาะความรักก็คือความเมตตาเป็นผู้ให้ได้รับพอๆกัน ไม่ใช่ความรักคือเอาแต่ตัวเองฝ่ายเดียว ขอไพ่แนะนำมาสุดท้ายละไพ่จะแนะนำ สองคนรักเก่าธาตุดินยังไงบ้างนะคะ8 เหรียญ ธาตุดินบอกว่าความรักก็คือค่อยๆเรียนรู้กันไปแต่ค่อยๆใส่ใจสม่ำเสมอแต่ตอนนี้ฉันสนใจเรื่องเงินเรื่องเรียนเรื่องที่อยากทำนะคะเงินทองสะพัดเลยช่วงนี้นะคะ จัติกนะคะ ความรักคุณต้องได้ความยุติธรรมและความเท่าเทียมคุณมีมาตรฐานสูงนะคะเพื่อนๆถ้าอะไรที่มันไม่ใช่เราก็ไม่อยากคบให้เสียเวลา ใช่ไหมคะไพ่เสียนั่นแหละนะคะทุกคนก็มีมาตรฐาน แต่ถ้าความรักใดถ้ากลับมาตอนนี้คุณจะสบายๆนะคะน้ำเย็นเลยไม่จุกจิกไม่จู้จี้กันค่อยๆใส่ใจกันไปทีละนิดนะคะ ให้เราแฟนเพื่อนๆช่วงนี้คุณทำบุญนะคะไหว้พระสวดมนต์เป็นพิเศษ อยากสร้างเงินสร้างอนาคตอยากมีความรักที่อบอุ่นและมั่นคงและชัดเจนกับเราในอนาคตคุณจะได้เจออาจจะเป็น new love ของคุณก็ได้นะคะเพื่อนๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาก็ได้นะคะ ขอบคุณมากมายนะคะเพื่อนๆธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะ ขอบคุณแล้วก็ชอบช่วยกด ไลค์กดนะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้หมอมินมินจะอัปเดตคลิปดีๆเป็นกำลังใจแบบนี้ให้ตลอดนะเพื่อนๆถ้าดูดวงส่วนตัวมินเป็นไกด์ให้นิดนึงถ้าคุณจะถูกจริตกับอาจารย์ท่านใดคุณก็ ดูกับอาจารย์ท่านนั้นท่านจะแม่นขึ้นถูกไหมคะเพราะว่าใจเราเปิดนะคะเราศรัทธาเราเลื่อมใส เลื่อมใสอย่างมีเหตุผลนะคะเพื่อนๆเนาะนะคะไม่มีใครสอนให้งมงาย นะคะแล้วก็ถ้าดูดวงกับหมอมินก็ ID อยู่หน้าจอก็มีเนาะ นะคะใต้วิดีโอคลิปนี้มุมเหลี่ยมนะคะเพื่อนๆก็มี ID Line แต่คุณก็ต้องคิดได้ว่า ต้องรอคิวได้นะเพื่อนๆอาจจะรอคิว 3-4 วันเพราะบางช่วงหมอก็อาจจะช่วงพักก็มีนะคะแล้วก็ต้องโอนจองล่วงหน้าเพื่อรอคิวดูดวงนะคะโอนจองนะคะแต่ไม่ได้ดูวันนี้โอนจองเพื่อจะเอาคิวอีก 4-5 วันนะคะแต่ถ้าคุณคิดว่าคิวยาวอาจจะมาถามอีกนะเพื่อนๆนะคะถามได้แต่มินแค่อยากบอกว่าคิวมันก็จะถูกรันไปเรื่อยถูกไหมคะเช่นหมอบอกว่าอีกวันที่26อย่างเงี้ยนะคะคิวยาวถึง26คนก็มาถามเหมือนคุณแต่บางคนเขารอได้เขาก็โอนจองมันก็จะยาวไปเรื่อยๆ27 28 29อย่างนั้นนะคะเพื่อนๆถูกไหมประมาณนั้นนะคะแล้วก็ พร้อมที่จะดูดวงตามวันเวลาที่นัดหมายคิวนะคุณเลือกนะคะเพื่อนๆเนาะ นะทักเข้ามาก็จะมีแอดมินนะคะแฟนหมอมินคอยตอบนะปกติจะเป็นแฟนหมอนะคะเพื่อนๆหมอไม่ค่อยมีเวลาตอบเพราะหมอต้องดูดวงและทำคลิปนานๆนะคะถ้าแฟนไม่อยู่ มินจะเป็นคนตอบแต่อาจจะตอบช้าเพื่อนๆนะคะก็จะบอกว่าวันนั้นเวลานี้มีคิวว่างอยู่ นะคะถ้าคุณ สะดวกก็ต้องโอนจองเพื่อจะได้คิวนะคะเพื่อนๆเนาะขอบคุณมากมายนะคะมีแต่สิ่งดีๆนะคะธาตุดิน